สวัสดีครับผมหัวนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเชือกกระโดดนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีเชือกกระโดดทั้งหมด 4 แบบนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าแต่ละแบบเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็feeling การกระโดดแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็ ใครชอบนะครับ อย่าลืมกด Like กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไปดูกัน ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นยี่ห้อ ดอมยอสนะครับจาก Decathlon Store มองเห็นหรือเปล่านะครับจาก Decathlon Store นะครับ ตัวมือจับเนี่ยจะทำด้วยเขาเรียกว่าเป็นโฟมนิ่มๆนะครับ แล้วก็จะเป็นลูกปืนแบริ่งแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะลูกปืนเส้นเชือกเนี่ยออกจากตรงกลางนะครับ อันนี้ก็ถือว่าน้ำหนักเนี่ยใช้ได้เลยกลางๆนะครับ ไม่เบาแล้วก็ไม่หนักมาก ถือว่าโดดสนุกเลยนะครับ อันนี้เป็นความยาวปรับให้คุณแฟนนะครับ เชือกเลยสั้นนิดหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ เส้นที่2นะครับ เส้นที่2เนี่ยก็จากที่เดียวกันนะครับ Decathlon Store นะครับ ตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่ามันจะมี เขาเรียกว่าที่นับเห็นไหมฮะเห็นตัวเลขไหมครับ ผมซูมไปดูใกล้ๆนะครับมันจะมีตัวเลขที่จะเป็นตัวที่บอกเรื่องของจำนวน ครั้งที่เราโดดแล้วก็ระยะเวลานะครับ อันนี้เนี่ย เชือกออกด้านข้างเห็นไหมฮะมันจะไม่เหมือนกับตัวเมื่อกี้นะครับ อันนี้เชือกออกด้านข้างนะครับ ก็สามารถตัดเชือกได้นะครับ ปรับเชือกได้ตามความยาว ที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็ถือว่าน้ำหนักเนี่ยเบากว่าตัวเมื่อกี้อีกนะครับ แต่ว่าโดดสนุกนะครับ เป็นตัวที่เป็นตัวโปรดผมเลยนะครับ โดดทุกวัน นะครับ โดดสนุกเลย เส้นที่3นะครับ เส้นที่3ที่ซื้อมาเนี่ย อันนี้เป็นเชือกเหมือนเชือกนักมวยกระโดดนะครับ ก็ ด้ามเนี่ยทำจากไม้เลยนะครับ ยี่ห้อ Big Man นะครับนึกถึงเพลงพี่ป้าง
Big Man เดียวดายอยู่ๆไปหัวใจมันหวาดหวั่น
Big Man เดียวดายอยู่ๆไปหัวใจมันหวาดหวั่น <laughs> เคยฟังกันไหมครับ ถ้าใครฟังทันเนี่ยแสดงว่าเกิดยุคประมาณ 40 นะครับ เป็นวัยรุ่นตอนยุค 90 นะครับ อ้าว Big Man นะครับ ก็ด้ามเป็นไม้เลยนะครับ ไม่มีลูกปืนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เห็นไหมไม่มีลูกปืนนะครับ ปรับสาย <laughs> โดยการตัดเนี่ยสายยางแล้วก็เอาตัวโบลต์เนี่ยขันเข้าไปนะครับ อันนี้ถือว่าหนักนะครับ หนักเลยนะครับ เดี๋ยวดูคลิปที่กระโดด เจสันนะครับ แต่เจสันยังไม่ยังก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าอันนี้เจสันที่เขาขายตามซูเปอร์สปอร์ตนะครับ ก็อันนี้ซื้อใน Lazada นะครับ ซื้อเพราะว่าอยากลอง เชือกกระโดดที่มันเป็นสายเคเบิลนะครับ นะฮะดูใกล้ๆนะครับ มันจะเป็นสายเคเบิลแบบนี้นะครับ แล้วก็มี PVC ก็ PVC ก็มีหลายสีแล้วครับนะครับ แต่ว่าเห็นใน Lazada ใน Shopee เนี่ยก็มีขายหลายยี่ห้อมากเลยนะครับ แต่ว่า ก็เลือกอันนี้มานะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ามันถูกนะครับ แล้วก็เห็นรีวิวก็บอกว่าน้ำหนักใช้ได้นะครับ ก็ลองซื้อมาดู ก็น้ำหนักก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็ speed ค่อนข้างเร็วนะครับ ตรงกลางเป็นเชือกออกข้างๆเหมือนกันนะครับ ปรับตรงนี้นะครับ ตัดไว้ได้นะครับ แล้วก็ เป็นลูกปืนตรงกลางแบบนี้นะฮะ เห็นลูกปืนไหมฮะนะครับหมุน ลื่นใช้ได้เลยนะครับ นะฮะ นะอีกข้างหนึ่งอ่ะ นี่นะ ใครไม่ลื่นซื้อมาก็ไปหยอดโซแนกสักหน่อยหนึ่งลื่นปรึ๊ดเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเชือกเป็นเคเบิลนะครับ แล้วก็มี PVC หุ้มอยู่ตรงกลาง ปีเชือกค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ก็ ผมเพิ่งได้มา ประมาณวีคหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปรีวิวเชือกกระโดดนะครับ ก็ผมมีทริคในการเก็บรักษาเชือกมาแนะนำอีกนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเชือกเนี่ยถ้าบางทีเราเก็บไม่ดีเราไปม้วนม้วนม้วนเมื่อก่อนผมก็เป็นอย่างนั้นนะครับคือม้วนม้วนแล้วก็โยนไว้ตรงไหน นะครับ มันก็จะทำให้เชือกเนี่ยเขาเรียกว่า ม้วนพันกันนะครับ เวลาเราจะมาโดดแต่ละครั้งก็นั่งคลายปมเชือกที่มันเป็นเกลียวนะครับ มีเคล็ดลับนะครับ ก็คือใช้ตัวตะขอเนี่ย ตะขอตัว U แบบนี้นะครับ ไปแขวนที่ขอบตรงไหนก็ลองหาเล็งหาดูนะครับ แล้วก็เอาเชือกเราเนี่ย มาแขวนไว้นะครับ แขวนไว้ให้มันยาวๆแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่พันกันนะครับ เราก็ยกไปเวลาจะโดดก็ยกมา แขวนไว้ โดดเสร็จก็ยกไปเก็บนะครับ แล้วก็สำหรับพวกเชือกที่มันมีลูกปืนแบบนี้นะครับ เรามาระวังด้วยเรื่องของพวกความชื้นเรื่องของฝนนะครับ วันก่อนผมโดนไปแล้วฝนตกนะครับ แล้วก็แขวนไว้ริม ชายคาบ้านนะครับ น่าจะโดนฝนสาดนะครับ อีกวันหนึ่งมาโดดนี่โอ้โห สั่นน่าจะมีเหมือนพวก คราบสนิมไปเกาะนะครับ อย่างรวดเร็ว นะครับ โอเค ก็วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ